เฮ้ยกล้องถ่ายรูปอะจึ๊บฮ่า โอ้มีถ่านด้วย ทานไหมเปิด ดวงจันทร์ โอ้โหแล้วฉันถ่ายรูปเป็นดวงจันทร์ได้จริงๆฉันคงจะเป็นนาราเลยนะมึงเนี่ย สวัสดีภาพ เอาเฮ้ย ปากแค่เส้นผมเส้นเดียวนี่นะ เยอะ ปรับ รีบขึ้นอีกกว่า เฮ้ย ทำไมมันได้ ถ่ายสิ เอ้า ทำไมไม่ได้อ่ะ เฮ้ยเอาเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยดูไม่ได้เลยเฮ้ย
โอ้อะไรเหรอดิคิล่า
ถือนี่ไว้ มาถ่ายฉันกับลูกดวงจันทร์
มันคืออาหารเหรอ
ไม่ถ่ายฉันกับดวงจันทร์
มันคือกล้องถ่ายรูปเหรอ
ถือ อย่าถ่ายเล่นนะ
ไม่มีภาพมา มันคือของเล่นนี่
เฮ้ยเอามาเนี่ย เฮ้ย
ของเล่นเด็ก
เอามา เฮ้ยเอามาดิ อย่า อย่าถ่ายเอือก
โอ้ ภาพ อุ้ย เอ้าเด็กคิล่าถือดวงจันทร์
โรงเรียนรัวปีศาจซีซั่น2